แยกส่วนประกอบของตู้ออกทั้งหมด โครงสร้างประกอบด้วยแผ่นฝาข้างสองฝั่ง และแผ่นฝาหลังค่ะ ยกแผ่นฝาหลัง ทับแผ่นฝาข้าง ยกแผ่นฝาข้างขึ้นยึดน็อตฝั่งละ4จุด ยกตัวโครงตู้ขึ้น ใส่โครงประตูหน้าให้เข้ากับกรอบฝาข้าง ดันโครงตู้ให้สนิททุกด้านค่ะ แผ่นชั้นล่างสุดจะมีคานกลางและกรอบเว้าด้านหน้า แผ่นชั้นกลางจะมีคานกลางและกรอบเว้าด้านหน้า และมีจุดยึดน็อตหลังแผ่นนะคะ แผ่นด้านบนหัวตู้จะมีคานกลางและจุดยึดน็อตทั้งหมด 6 จุดรอบแผ่นค่ะ ใส่น็อตหัวตู้ทั้งหมด 6 จุด ใส่น็อตใต้แผ่นชั้นกลาง 3 จุด ใส่คานแผ่นชั้นปรับระดับตามความต้องการ ใส่แผ่นชั้นปรับระดับตามความต้องการได้เลยค่ะ ตัวล็อกป้องกันแผ่นชั้นขยับ ส่วนประกอบลิ้นชัก แผ่นปิดด้านหลังกล่องลิ้นชัก ฝาหน้าลิ้นชัก พับกล่องลิ้นชักขึ้นตามรอยปุให้ช่องเสียบอยู่ด้านใน เสียบแผ่นปิดฝาหลังลิ้นชัก โดยให้ช่องเว้นตรงกับกล่องลิ้นชักเพื่อพับเหล็กเข้าหากัน ดันสลักเหล็กพับเข้าไปทุกจุดเพื่อล็อกค่ะ ใส่กล่องฝั่งฝาหน้าให้ช่องเว้าอยู่ด้านบนค่ะ ใส่บานหน้าลิ้นชัก คันน็อตทั้งสองจุดนะคะ ตัวบานหน้าลิ้นชัก สามารถขยับปรับตั้งให้เข้ากับกรอบประตูได้ค่ะ ใส่รางลิ้นชัก โดยดึงรางในออกมาให้สุดค่ะ และกดสลักสีดำเพื่อแยกออก ที่รางจะมีฝั่งบอกว่าฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เสียบรางเล็กเข้ากับกล่อง ให้ที่เสียบแนวตรงเสียบไปด้านหลังค่ะ เสียบแนวขวางดันขึ้นด้านบน รางรับให้เสียบแนวตรงไปด้านใน แนวขวางกดลงด้านล่าง ดันกล่องรางลิ้นชักเข้าไปให้สุด กรณีถ้ากรอบลิ้นชักติด สามารถปรับขยับบานได้ค่ะ